มีเรื่องจากแนวหน้าของรัสเซียกับยูเครน ซึ่งไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ยูเครนได้ดำเนินการโจมตีแหลมไครเมียรัสเซีย ซึ่งเป็นเขตยึดครองของรัสเซียเอง กลายเป็นสนามล่าของหน่วยโดรนลับจากยูเครนที่ใช้ชื่อว่า Prymary ซึ่งหน่วยนี้เพิ่งถูกเปิดเผยว่าเปิดการปฏิบัติการโจมตีทางยุทธศาสตร์ต่อรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิด เรดาร์ตรวจการ โดรนโจมตี ไปจนถึงรถไฟและรถบรรทุกยุทโธปกรณ์ทางด้านการทหารของรัสเซียเอง ซึ่งตามรายงานข่าวหน่วยข่าวกรองของยูเครนหรือ เอช ยู อาร์ เปิดเผยว่าหน่วยโดรนพิเศษ Prymary ได้ดำเนินการโจมตีเป้าหมายสำคัญของรัสเซียในไครเมีย รวม แปด รายการภายใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิด Su ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการยิงจรวด และทำการทิ้งระเบิดใส่แนวหน้ายูเครนท่ามกลางการสู้รบของทั้งสองฝ่าย สอง ก็คือเสาเรดาร์ภายในโดมโปร่งใส โดมแบบนี้เป็นโดมโครงสร้างป้องกันเรดาร์ในการตรวจจับและชี้เป้าหมายในทุกสภาพอากาศ เมื่อถูกทำลายก็เท่ากับว่าเอาตาออกจากระบบการยิงต่างๆของรัสเซียที่ประจำการอยู่ หรือการแจ้งเตือนภัยทางอากาศให้กับรัสเซีย สาม สถานีเรดาร์ สามสิบเก้า เอ็น หก คาสตา ซึ่งเรดาร์รุ่นนี้ตรวจจับเป้าหมายที่บินต่ำอย่างเช่นโดรน จรวดร่อน การที่ Prymary สามารถเข้าถึงและทำลายได้ แปลว่ารัสเซียนั้นยากที่จะทำการตรวจการอากาศยานที่บินมาต่ำหรือขีปนาวุธร่อนของยูเครนได้ สี่ อากาศยานไร้คนขับแบบ Orion ซึ่ง Orion นี้เป็นโดรนลาดตระเวน และเป็นโดรนโจมตีของรัสเซีย ที่ใช้ในการตรวจการในหน้าแนวรบและทำการโจมตีภาคพื้นดินใส่ยูเครน ในตลอดระยะเวลาสงครามที่ผ่านมา ซึ่งการถล่มโดรน Orion ของรัสเซียได้ก็หมายถึงว่ายูเครนนั้นเริ่มทำการโจมตีตอบโต้สงครามโดรนกับรัสเซียได้ลึกขึ้นมากเรื่อยๆ ห้า สถานีเรดาร์ สี่แปด ยาหก เค หนึ่ง ซึ่งเป็นฐานเรดาร์ที่ประจำการอยู่ในแนวหน้า ตรวจจับเป้าหมายเครื่องบินที่บินต่ำและแจ้งเตือนล่วงหน้าให้กับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆ โดยเฉพาะ เอส สามร้อย และ เอส สี่ร้อย เมื่อโดรนถล่มสองสถานีนั้นก็หมายความว่าเรดาร์ที่เตือนภัยให้กับรัสเซียและระบบยิงของรัสเซียนั้นก็ตาบอดไปโดยทันที หก รถไฟบรรทุกสินค้าด้านการทหารยุทโธปกรณ์และรถบรรทุกยูรานของรัสเซีย ซึ่งเป้าหมายสองรายการนี้สุดท้ายคือเส้นเลือดหลักของโลจิสติกของกองทัพรัสเซีย ที่เน้นส่งเสบียงอาหารกระสุนยุทโธปกรณ์ให้กับแนวหน้าในการทำสงครามระยะยาว และท่านผู้ฟังเห็นอย่างไรกับการโจมตีจุดยุทธศาสตร์สำคัญ อาวุธยุทโธปกรณ์ของรัสเซียในครั้งนี้จะสามารถเปลี่ยนเกมสมรภูมิทางใต้ของยูเครนได้หรือไม่ และนี่ก็คือข่าวสารสาระที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ